ลือชนะหนึ่งตาแล้วก็ damage สี่หมื่นแล้วก็อีโลมัสมัสโล mastery อะยาก
อืม
แม่งสุ่มได้แต่หมอกับได้แต่หมอกับแทงอะ
เออ
มันไม่ค่อยได้สุ่มได้ ดี พี เอส อะ ไหนกูดูสิ เออไหนวะ
โอเคจบละ อาเขตน่าจะหมดแล้วมั้ง เออ ลงมาสิพอสุ่มได้ไอ้ ดี พี เอส ส่วนใหญ่ก็จะไม่ชนะนะ
สุ่มเสร็จเข้าไปปุ๊บแพ้มันยังไม่ทันได้เล่นเลยบางทีอะ
เออ
เดี๋ยวนะ ฉันงง เออ ทำไมมันถึงมีเสียงช็อตวะ
ก็ยังมีอยู่เหรอ
ฮะ
ก็ยังมีอยู่เหรอ
เออแต่ว่าเมื่อกี้ตอนอัดอะมันไม่มีอะ
อือฮึ
มันปกติอะเป็นที่นี่แน่เลยว่ะสัญญาณเน็ตอะแบบตอนที่มาส่ง อัดมันคือ record ใช่ป่ะแต่อันนี้มันต้องส่งผ่านเซิร์ฟเวอร์อะไรก่อนงี้มั้ง งี้ป่ะ
อืม
ช่างแม่งเลยเฮีย <laughs> แต่ไม่รู้ว่ะ อันอันนี้อันนี้ผ่าน NVIDIA ไอ้นั่นไง แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเสียบเพย์เลยถ้าเกิดว่า คือเพย์มันจะเสียบที่เครื่องใช่ไหมเป็นรูหน้าเครื่องอะแล้วถ้าเกิดว่าเพย์แม่งเป็นด้วยก็แสดงว่ามันจะเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วแหละ
อ่าฮะ
ที่มันแบบ สัญญาณไม่ดีอะเพราะว่าช่วงวันเนี้ยฝนมันตก เมื่อวานก็ฝนตก กูก็งงว่าทำไมเสียงมันปุปะปุปะแบบเหมือนเหมือนอะไรช็อตๆเนี่ย
เช็คไปเช็คมาสรุปคอมช็อต
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้อัดมันปกติอะตอนที่อัดอะ
อ่าฮะ
ตอนที่เข้ามาแล้วก็เออกดอัดแล้วก็คุก็พูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่นั่นนะ
เนาะ
เออมันก็ปกธรรมดาเลยมันก็ไม่มีเสียงน้อยไม่มีอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่แน่นะอาจจะแบบพวกเสียงน้อยอะไรเงี้ยเนาะ
อ่าฮะงั้นก็น่าจะมีปัญหาไอ้ตอนไลฟ์อะแหละ
อืม
มีปัญหาที่ไลฟ์อะ
กูจะเล่นคนที่ทุกคนตัวที่ทุกคนเกลียด ไม่รู้จะ ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อดีอะ
No nonsense. We do this clean.
ในเพย์อะ
Copy?
อืม
เล่นเล่นมาเฟียดีไหมวะ
มาเฟียเหรอ
You remind me of
เออ
ก็สนุกดีนะ
myself when I was younger.
That a compliment?
ฆ่าคน แล้วไปทิ้ง
You be the judge.
ทิ้งบ่อน้ำให้จระเข้แดก
Okay. Thanks for the compliment.
จริงๆกูจะเล่นไอ้ Watch Dogs ต่ออะมีที่จะทำ <laughs> เล่นจบแล้วนะแต่ว่าเงินเก็บของใน
อืม
map เล่นเนี่ย
อืม
กูรอซื้อ Assassin ภาคใหม่อยู่เนี่ย
อ่าฮะ
Mercy คิริโกะ โอ้ยว้าวอะเธอ
อย่าแซวเดี๋ยวเข้าหัว
เสียงเราอาจจะกระตุกกระตักไปบ้างโปรดอภัยซาเลียว่ะอีแอดเห็นไหมว่าแล้วอีซาเลียทุกตาแหละเพราะว่าแอดมันเป็น meta แผ่นนี้
อืม
มายิงไม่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 ยิงคนใส่โล่
หลังมึงอะ
อุ้ย reload
Don't know why they thought they could pick a fight with you.
มาจ้ามึงอืมทำไมมันต้องติดตอน reload ด้วยวะสงสัยต้อง reload ก่อนดึงวะ
เออ
ลมเสียมากอืมติดโล่ฉันใส่โล่ให้หมอ
โอ้ สไนแม่งหลบอยู่หลังป้ายอะ
ใช่ใช่กูจะดึงเมอร์ซี่อยู่เนี่ยกูไม่สนใจมันหรอกซาเลียกดกวนหมอไปเนี่ย
เออกูมีอันติแล้วนะ
กูก็มี อ๋อมันมันมันทำให้กดยิงเพราะว่าไวเออร์ท็อกตอน ulti มันดึงเข้ามาได้ด้วย
เอ้าเหรอ
ใช่ใช่กูโดนมาแล้ว <laughs> เฮีย
เนี่ย โกงสัตว์
กูไม่ยิงมึงจ้าซาเลีย มึงอย่ามึงอย่า มึงหมอมึงอย่างเดียว หมอมึงตายแล้ว หมอมึงหมอมึงตายแล้วซาเลีย
อ๋อไอ้เหี้ยจักแรดตัดหน้ากู กำลังเล็งอันติใส่มึงเลยจังแรดแม่งโดดกลับมาพอดี
เลิศ ปังไม่ไหว
เออ
มานี่มานี่ มานี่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 ไอ้หนู
ก็สไนอยู่ข้างบนเนี่ย
ได้เลยได้เลย ยิงตูไม่ตายหรอกกูเลือดเยอะ ไอโซเจอร์ไม่แน่ <laughs>
เฮ้ยโอ้ยยิงใส่ไม่ทัน
ตายเลย ยายังไม่คูลดาว รอไอ้นี่อันติก่อน
เอาฟัก
บูธใครวะ
พูดใครไม่รู้แล้วก็ตายไปแล้ว ไม่มึงก็คิริโกะอะ ยืนติดกันอยู่สองคน
Together we'll strike them down. Much obliged.
เออไปฆ่ามัน
Unacceptable.
Victory.
<laughs> ตบยับ
Play of the game.
โหยามหญิงอะนะ
เออ กูเนี่ยโดนกูอ่ะ
ยืนนิ่งซะขนาดนั้น
เออ ยิ่งหมอสองตัวก็เอามาเนาะ
เอาไง พอร์ตไม่มีแล้วไงต้องให้
Arriving at Colosseo. Prepare for battle. Select your hero.
โอ่งทำไมเสียงช็อต หรือมันเป็นที่ไอ้นี่วะ
My throne is where I say it is.
แบบ ตัว driver ตัวใหม่อะ
A mother's work is never done.
บั๊ก อะไรเงี้ย
อืม
Mental bearing,
เพราะว่า
not skill,
เพราะว่า
is a sign of a matured warrior.
ตอนอัดมันก็ปกติไม่มีอะไร
Five,
ขนาดมึงยังไม่ได้เข้ามาในนี้ใช่ไหม
one.
ในเกมอะเหรอ
เออไม่ไม่ได้เข้ามาใน Discord ปะ
Pick up your feet, you drongos!
เข้าเข้าคุยกับมึงอยู่
อ๋อ อืมงั้น Discord ไม่เสถียรก็ไม่น่าจะใช่
อืม
A taste of poison.
Let's go win this thing!
Pushing our barricade up.
An inevitable occurrence.
No time for whinging. Move out!